ครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะท่านจะกดนะท่านกดพิมพ์นำฤกษ์ไปแล้วพรุ่งนี้จะเสกนะเสกนำฤกษ์พระปิดตาพุทธศิลป์ ของ นะทีมของ นะ พี่เสือคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจและคุณป้อมสกลนะเดี๋ยวมาดูทีละองค์เขาส่งให้ผมมาเนี่ยโอ้โห เนื้อขาวฮะ นะเนื้อขาวเลย นะองค์แรกฮะ ด้านหลังนะด้วยด้วยเป็นพุทธศิลป์นะด้านหลังเขาก็จะเป็นพุทธศิลป์นะนี่ฮะ นะเนื้อขาวนะส่องแล้วแหมนะส่องแล้วได้เลยนะครับเพราะว่ามีมวลสารลอยขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ นะมาดูหน่อยว่าเนื้ออะไรนะครับนะเนื้อขาวเนี่ย เนื้ออะไรนะ เนื้อขาวฮะชื่อเขาฮะ เนื้อขาวปัทมังอิทธิเจ ผงทองเสกฮะ อ๋อเขามีผงทองฮะ เขามีผงทองระยิบระยับอยู่ในองค์ฮะนี่ นะพระปิดตาผงทองเสกนะฮะเนี่ยนี่มีผงทองเสกนะระยิบระยับอยู่ในองค์เนี่ยนะครับนี่ นี่ฮะ ด้านหลังเป็นอักขระยันต์ นี่ฮะ นะลวดลาย โอ้นะครูบาอริยชาติเนี่ยท่านเขียนยันสวยอยู่แล้ว นะอักขระยันท่านจะปานีตแล้วเขียนสวยมากเนี่ยยันสวยมากเลยมีความนะมีความแตกต่างจาก นะพระรุ่นอื่นๆนะครับมีเอกลักษณ์เป็นขององค์ของท่านเลยนะครับอันนี้เนื้อขาวนะฮะนะเนื้อองค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาโอ้โห เนื้อน้ำเงินฮะ นะเนื้อน้ำเงินเดี๋ยวชื่อยังไม่รู้นะครับนะเนื้อน้ำเงินนะ นะเนื้อน้ำเงินสวยทีเดียว เนื้อผงว่านจักรพรรดิ ตะไบทอง ตะกรุดเงินหนึ่งดอกสีน้ำเงิน นะนี่ นะสีน้ำเงิน โอ้โหเข้มเลย เข้มเลยเนื้อว่านนะเนื้อผงว่านจักรพรรดิตะไบทอง ตะกรุดเงินหนึ่งดอก เนื้อน้ำเงินนะ นี่ สวยไหม โอ้โห แจ่มเลยนะจัดจ้านนะครับอันนี้เนื้อน้ำเงิน นะเนื้อน้ำเงินนี่มาดูกันทีละองค์นะครับนะมีทั้งหมดแปดองค์นะที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับแปดองค์เดี๋ยวมาไล่กันทีละองค์นะ นะถ้าท่านสนใจก็หาแต่ถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่านนะครับนะผมเอามาให้ท่านดู นะของครูบาอริยชาติอริยจิตโตพระปิตาพุทธศิลป์รุ่นรวยมหาเศรษฐีนำฤกษ์นะครับ นะครูบาอริยชาติอริยจิตโตเนี่ยวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย จัดสร้างโดยทีมงานพี่เสือคุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจแล้วก็คุณป้อมสกลฮะมาดูองค์ที่ สามครับองค์ที่สาม โอ้โหนะฮะเนี่ยเขาไม่มีความเหมือนกันเลย นะเป็นความเหมือนที่แตกต่างทั้งหมดเลยรูปทรงพิมพ์เหมือนแต่เนื้อแตกต่างฮะดูเนื้อองค์นี้โอ้โห นะ ถ้าดูเหมือนกับลุยลุยมาเลยนะครับองค์เนี้ยเหมือนลุยลุยมาเลยอ่ะ นะองค์นี้คือเนื้อใบราน คุกว่านมงคลร้อยแปดนี่นะเห็นไหมนั้นผมบอกแล้วเหมือนลุยลุยเลย คุกว่านมงคลร้อยแปดฮะโอ้โหเหมือนกับว่าคุกจริงๆอ่ะลุยลุยเลยอ่ะ นะนี่ฮะ นะว่านมงคลร้อยแปดบางคนชอบอย่างนี้ฮะ นะจริงๆแล้วอย่างผมเองผมก็ชอบไงนะลุยลุยอ่ะเป็นแบบลุยลุยอ่ะเหมือนเปื้อนโคลนอะไรประมาณเนี้ยนะลุยลุยอ่ะเออสวยดีเหมือนกันนะ นะดูแปลกๆดีเหมือนกันนะนี่ฮะ นะ นะเรามาดูนะมาไล่ทีละองค์อันนี้ละองค์ที่สามนะฮะองค์ที่สามยังขนาดนี้เดี๋ยวมาดูองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่ ผมเห็นไปพร้อมท่านนะผมยังไม่ได้ดูเลย นะองค์ที่สี่ โอ้โหองค์นี้ องค์นี้แจ่มจำหลัดเลย โอ้โหอะไรกันนี่ โอ้ยดูสิ โอ้ยองค์นี้นี่แจ่มมาก แจ่มจริงๆแจ่มไปถึงด้านหลังเลยเป็นลายไปถึงด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็มีลายครับโอ้โหเป็นลายไปถึงด้านหลังเลยทีนี้ โอ้องค์นี้ท่าทางจะพิเศษพิเศษยังไงเดี๋ยวมาดูฮะพิเศษจริงๆด้วย เนื้อพิเศษหนึ่งเนื้อผงปัทมังอิทธิเจ ลงยาราชาวดีเต็มสูตรสร้างห้าแบบแบบละสิบองค์ ลุ้นหน้ากาก อาบทองคำแบบละห้าองค์โอ้โห โอ้โห นี่ ของครูบาอริยชาติอริยจิตโต นะซึ่งครูบาเนี่ยนะวัตถุมงคลลักษณะแบบเนี้ยครูบาไม่ค่อยมีฮะ นะไม่ค่อยมีฮะ นั้นเนี่ยผมบอกว่าทีมงานพี่เสือทำงานออกมาเนี่ยผมบอกว่าโดนเลย นะโดนใจนักสะสมเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะสายครูบาอริยชาติอริยจิตโตเนี่ย นะผมบอกไม่ได้ไม่ได้ไปขออนุญาตสร้างกันง่ายๆนะครูบาอริยชาติเนี่ย เพราะว่า นะท่านเมตตาก็จริงนะครับนะเมตตาแต่ท่านก็ต้องดูอะนะท่านดูว่า ทีมงานไว้ใจได้ไหมทำงานจะมีคุณภาพไหมถ้าทำงานแล้วนะวัดโดนด่าพระโดนด่าท่านก็ไม่เอาครับ ท่านไม่เสี่ยงหรอกเอาชื่อเสียงของท่านมาเสียท่านไม่เอาหรอกครับ นะท่านไม่เอาหรอกนั้นเนี่ยท่านก็ต้องไว้วางใจอ่ะทำงานออกมาแล้วต้องมีคุณภาพเนี่ยครับ นะนี่องค์นี้พิเศษนะ เนื้อพิเศษเนื้อผงปัทมังอิทธิเจ ลงยาราชาวดีเต็มสูตรสร้างห้าแบบแบบละสิบองค์โอ้โห ห้าแบบแบบละสิบองค์อุ้ยน้อยมากเลยอ่ะ ลุ้นหน้ากากอาบทองคำแบบละห้าองค์โอ้โห นะนี่นี่นี่ผมต้องแยกไว้ก่อนนะองค์นี้นะองค์นี้จัดจัดนะจัดจ้านอ้าวมาดูองค์ต่อไป โอ้ องค์นี้ขาวลุยๆเหมือนกัน นะขาวเหมือนขาวเปื้อนช็อกโกแลตเลยนะขาวลุยๆเหมือนกันนะ นะเหมือนขาวเปื้อนช็อกโกแลตนะ นะ พระนักพัฒนาครูบาอริยชาติวิริยจิตโตวัดแสงแก้วโพธิญาณเชียงรายนะเออนะฮะใช่ฮะนะท่านเป็นพระนักพัฒนานะพัฒนาทางด้านจิตใจด้วยนะ พัฒนาทางด้านจิตใจด้วยนะ ท่านมาเนี่ยเวลาที่มาผมผมเคยเคยได้คุยกับท่านนะท่านมากรุงเทพเนี่ยฮะนะมากรุงเทพโอ้โหลูกศิษย์ไปรอกันนะรอกันเต็มสนามบินเลยนะไปรอท่าน นะเพราะว่าความเมตตาของท่านสูง นะ นี่ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นเนื้อขาวผงปัทมังอิทธิเจ ว่านมหามงคลเสกนี่เนื้อนี้ฮะ นี่เนื้อนี้โอ้โห นะแจ่มจริงๆนะครับอันนี้องค์ที่ นะองค์ที่ห้า โอ้โหอันนี้ นะโอ้ตะกรุดด้านล่างฮะ น่าจะเป็นตะกรุดทองคำฮะ นี่น่าจะเป็นตะกรุดทองคำนะนี่ ไอเทมฮะ ไอเทมลับ ที่ สองครับเนื้อขาวอิทธิเจผงมวลสารครูบาอริยชาติ ตะไบชนวนเสกตะกรุดทองคำห้าดอกโอ้พิเศษฮะ อันนี้เนื้อพิเศษครับ นะเป็นผงของครูบาอริยชาติผงตะไบนะตะกรุดทองคำเนี่ยเขาจะเขาจะวางตะกรุดทองคำไว้ด้านล่างเนี่ยห้าดอกฮะนี่อันนี้พิเศษ นะพิเศษ นะพิเศษนะครับ นี่โอ้โหอันนี้เป็นองค์ที่องค์ที่หก นะเนื้อที่พิเศษอีกมาดูองค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่เจ็ด นะองค์ที่เจ็ดวาบเข้ามาโอ้โหเนื้อขาวอะนะเนื้อขาวผงปัทมัง อิทธิเจคุกผงตะไบชนวน เสกฮะนี่ นี่แหละคือปัญหาไอ้จำนวนเนี่ยแหละ <laughs> จำนวนนี่แหละมีปัญหาว่านะผมไม่รู้ว่าจำนวนจริงๆเนี่ยแต่น้อย เขาสร้างน้อย นะนี่อ้าวมาองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายมาดูฮะ นะ นี่นี่นี่นะฮะมาดูหูองค์นี้พิเศษฮะ นะองค์นี้พิเศษแน่นอนนี่ครับ นะเนื้อพิเศษสามเนื้อผงลงรักปิดทองคำแท้ฮะ นะผงลงรักปิดทองคำแท้นะครับนะผงลงรักปิดทองคำแท้สวยไหม สวยไหม นี่องค์นี้แจ่มเลยครับ นะปิดทองคำแท้ครับนะลงรักปิดทองคำแท้สวยมาก นี่ฮะ นะครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับก็เป็นพระเนื้อผงที่ผมบอกว่าน่าสนใจฮะ น่าสนใจอันนี้เราให้ดูนะครับให้ดูนะให้ดู